เดี๋ยวดูซิเอ๊ะปีฉลูไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ แม่หมอเลือกไพ่ออกมา3ใบค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ ช่วงนี้ตัวท่านเองเนี่ยมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โค้ชครูบาอาจารย์ จากคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะโอ้โหสวยงามมากมากเลยนะคะท่านที่เกิดปีฉลูท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งมีความแข็งแกร่งแข็งแรงมีความอดทนนะดวงดีมากๆเป็นความโชคดีที่ท่านจะหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะมีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จสำเร็จโดยง่ายเลยค่ะ นะช่วงนี้เนี่ยไพ่เตือนมานะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูหากท่านมีโครงการใดๆก็ตามอย่างเช่นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะให้เร่งรีบลงมือทำเนี่ยในทันทีการผลัดวันประกันพรุ่งการรอคอยรอปีหน้าปีนั้นปีนู้นเนี่ยนะคะ สุดท้ายจะไม่ได้ทำนะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยให้ลงมือทำในทันทีนะมีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดเนี่ยให้เร่งรีบลงมือทำในทันทีโดยดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถของตัวท่านผู้ชมเนี่ยออกมาใช้อย่างสุดชีวิต นะอย่าลืมท่านเป็นผู้ที่มีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูบาอาจารย์ดังนั้นนะคะ ใช้จังหวะดีจังหวะเลิศโอกาสดีนาทีทองช่วงนี้แหละในการดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวท่านผู้ชมเองมีอยู่ในกะโหลกเนี่ยดึงออกมาสรรสร้างสิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชม มีการทดลองใช้มีการพิสูจน์ว่าสิ่งนั้นเนี่ยใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงหลังจากนั้นท่านผู้ชมสามารถนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้นะคะท่านที่เกิดปีนักษัตรปีฉลู โอ้โห Merry Christmas and Happy New Year to you.